โรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ นำโดยนายสากลอินตวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรักแผ่นดิน ได้จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชี้แจงนโยบายประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนักเรียนได้มีส่วนร่วมให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะในการพัฒนาโรงเรียน และร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียน ในการส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาการด้านต่างๆ ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่องแรก เรื่องของการดำเนินงานจากการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ของเราก็ ผลการเรียนก็คงจะอยู่ในมือของท่านผู้ปกครองนะครับของแต่ละคน นะครับ ก็มีบ้างบางคนก็อาจจะเรียนเก่งบางคนก็อาจจะเป็นวิชาไม่เรียนเก่งไม่เป็นไร นะครับถ้าดูในคลิปคงจะเห็นนะครับคนเก่งสุดก็ไปเป็นหมอไปเป็น อะไรต่างๆเนาะสุดท้ายคนเก่งไม่เก่งบ้างตกชั้นบ้าง <laughs> มาเป็น ควบคุมอีกทีนึงเป็นเป็นชั้นเป็นชั้น อันนั้นก็แล้วแต่โอกาสจังหวะใครจังหวะมันนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ สุดยอดก็ต้องให้เรียนเก่งไว้ก่อนเพื่อที่ต้องไปเรียนต่อไปทำมาหากินเนาะคนไหนเรียนเก่งหัวดี ก็ จะนำพาชีวิตขึ้น นะครับสู่จุดหมาย ก็คือมั่งมีสีสุข นะครับ เหมือนว่าที่ นายกคนปัจจุบันเวลาเรียนนี่ก็ต้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทอมหนึ่งมีร้อยวันเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมาโรงเรียนแปดสิบวันขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นขาด ลาหรืออะไรต่างๆต้องแจ้งให้ครูประจำชั้นทราบนะครับ เพราะมันมีผลรวมด้วยกันอันที่สี่นั่นก็จะเป็นอ่านคิดวิเคราะห์ของแต่ละ แต่ละวิชา นะครับ อ่านวิเคราะห์คิดวิเคราะห์ นะครับมันเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของ การตีความทางกฎหมายนั่นแหละเพราะฉะนั้น หลายๆคนประเทศไทยที่มันยุ่งเหยิงก็วิเคราะห์กันผิด เพราะฉะนั้นจึงมีผลการเรียนให้นักเรียนมาหัดวิเคราะห์เป็น นะครับเขาบอกว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี่ภาษาอังกฤษมาจาก คริสต์เนาะศาสนาคริสต์นะครับก็คือขณะนี้เราใช้ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย นะครับตั้งแต่เขาบอกว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมา ให้นักเรียนหรือว่าทุกคนในโลกต้องคิดเป็น คิดแบบมีวิจารณญาณ นะคิดแบบมีเหตุผล นะครับเพราะฉะนั้นที่มันโต้กันทุกวันต้องใช้ในเหตุและผล นะครับห้ามใช้กำลังห้ามทำลาย ห้ามทำอะไรสิ่งที่ไม่ดีต้องมีเหตุมีผลนะครับอันนี้ก็เลยสอนแต่จะต้องมีเนื้อหาวิชา มาทดสอบนักเรียน นะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะนะครับ ทุกอย่างก็จะมีด้วยว่าข้อนี้เสร็จแล้ว ได้มาอย่างไร เพราะอะไรนะครับนี่มีเหตุมีผลนะครับอ้าว โตขึ้นไปอยากเป็นอะไร อยากเป็นทหารเพราะอะไรอย่างนี้เพราะทหารจะได้มี ระเบียบมีวินัยมีอะไรก็แล้วแต่นักเรียนจะบอกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอย่างน้อยครับสี่อย่างนะครับ ที่จะประเมินผลนักเรียนเพราะฉะนั้นทุกอย่างถือว่า มีความสำคัญเท่ากัน นะครับ